บัดนี้วันที่ ห้า เดือน สิบสอง สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Songkarnwattana089 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่บุญ หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ เป็นผู้เจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเหสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุตตุสักขโมกขทัง สักเคกาเมติรีเปจาริเขริมาเนดี จาริเขวิมาเนทีเปตะระเขตะรุนุขมเหเนเคหะวัตถุมเหเขเตคุมมาจัญญาตุเทวาชะระมทีสิวะสเมยักขะทันพันพาตันติตาสันติเคยังมุนิราสัสนังสาทโวเมสุทัตุธัมมนัสสกาวนากาโรอะยัมพทันตาธัมมนัสสกาวนากาโรอะยัมพทันตาธัมมนัสสกาวนากาโรอะยัมพทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอะยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวิเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอะยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโทนาโถอิทธิ อาทิกาถา มหาการุณิโกนาโถหัตถายะสัพพานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิพุทธมังเอเตนะสัจจวิเชนะมาโหนตุสัพพุทธัปทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพา ปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิพุทธมังเอเตนะสัจจวิเชนะมาโหนตุสัพพมุตปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพาปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิพุทธมังเอเตนะสัจจเวเชนะมาโหนตุสัพพมุตปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิละถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสเทนะ สิทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอารันเตหิสตาหิจลากโตตุหิ เทวตาเยผู้เยนะสัมปติตาโหนติคถาคตังทัตนายะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังสุทธาวกานิกานังเทวนังอัตถะโหสิอัตโขภควาภิกขุ สักโก สิวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตา ภิกขุสะเตนะ เสฏฐิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อารันเตหิ สัตตาหิ เถรากโตติหิ เทวตาเยภุเยนะ สัมปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุสังคะเมยายะมะ อุปะสังขิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปะถาหาตัง เสยะมาติ อัตถโขตาเทวตาเสยะมาติ มะวา ภะละโว ปุริโส สมาชิตังวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหัง เสเมยะเชวะ เอวะเมวะ สุวาทเสสุ ทวสุ อิทธาระหิตา ภะคะวะโต ปุริโต ปาละหุระสุ อัตถโขตาเทวตา ภะคะวันตัง อภิธาเทตวา กะมันตัง หัตถสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ มหาสมโย ปวานะสมิง เทวกายาสมาคตา อามานัมหะอิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อัปปะรสิสังคติตาติ อัตถโข อัปปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ ตัสสะ ภิกขโว สัทธามะกสุ จิตตัง อิทธโน อะ ชุกะมะกสุ สารถิวะเนตานิหะเหทวา อินทรียานิ รักขันติปฏิทิตาติ อัตโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ เฉตวาลิขัง เฉตวาปะริขัง อินทริขัง โหหะมาชาเตจารันติ สุวิมาลา จักขุมตา สุทัตตา สุตุนาคติ อัตโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อาภาสิ เยกิจิพุทธัง สมานัง คตาเตนิสันติ ขมาสันติอายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายนังโปริปัสสาสติ อะตะโข ภะคะวา ภิกขุ อมันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทักขสุโลกธาตุสุเทวตาสัมปติตาโหนติ กตากตังทัตนายะ ภิกขุสังฆจา เยปิเต ภิกขเว อาเหสุงอติตานะทานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตสัมปิ ภะคะวันตานังอปริมาวะเยวะเทวตาสัมปติตา อาเหสุงเสยะมาติไมหังอัตตะระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอติตานะทานังอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตสัมปิ ภะคะวันตานังอปริมาวะเยวะเทวตาสัมปติตาภวิสันติเสยะมาติไมหังอัตตะระหิจาจักขิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิขิตานิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทนิสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุตตกะสุตตกังมานะสิกโรธามาระ สามิติ เอวันพันเตโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสงภะคะวาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสามิยถากุมมากติลสิตาเยสิริคัมภลังปหิหัตตาสมาหิตาพุทธุสาหาวะสาลินาโอหัปมาภัตตามิสโนโหตคณานัสสาสุทธาวิปัสสนาวิมาลาปิโยปัจจสเตนะตเววเนกปิลวัตเวตะโตมัตยิสสาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกตาเตนะสาภิกขโวเตจะอภิกามะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาละหุญาณัง อามานัสสานัตถาหัง เอเปเกนัตถมัตตะขุง สหสังอัฏฐอัตลิงสหเอเกสหสานังอะมนัสสานัตถสุง เอเปเกนัตถมัตตะขุง ทิพพาสภาพหุอหุงจะสะสัพพังอภิยายาวคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสถา สาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตนะถาภิกโว เยโวหังคิตาลิสามิสิริหิอนุสัพพโส สหัสสหัสสายขากุมากปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง สหัสสหัสสาเหมวตายขานานัตวติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง สัตตาศิลาสิหัสสหัสสายขานานัตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง อิจเจเตโสสหสหัสสายักขานานัตตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง เวสมิตาปัจจสตายักขานานัตตวัติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุตตสาวิเนสนังพิโยนังสหสหสังยักขานังปุริยสาสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคะสามิตังวนังปุริมัตตทิสังราชาอัตตรัตโถปสาตติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิสสะภาโว อินทนามามทัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิโรโหตปัสสตติกุณฑาภานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตสะภาโวอินทนามามัทพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง ปัจจิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปัสสตตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตสะภาโวอินทนามามัทพลาอิทิมันโตยุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง อุตตรจะทิสังราชากุเวโรตปัสสตติยักขานังอธิปติมหาราชายสัตติโสพุทธสิตสะภาโวอินทนามามัทพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง ปุริมัตตทิสังรัตถรัตโถทักขิเนนะวิรูหโกปัจจิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรัง ทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัตทานมานาอัตสุเวนะกปิโรทเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเวเนตุเวเนตุวิถุจะวิถุโตสหะ จันทโนกาลเสโถจะคินทันตุนิทัตุจะปมาโทโอปมัญโยจะเทวสุตโตจะมาติริจิตตาเสโนจะคันธโพนะโอราชานโนสโพ อาคูปัญจสิโขจวะคิมพะโลสุริยจัตสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธันพาสหราชุภิ โททมานาภิกามุงภิกขุนังสามิตังวนัง อาถาคูนาสภานาคาเวสลาจหะจหะกากัมพลัตตตลาอาคู ปายาคะสหญาติภิ ยามุตนารัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัตติโน เอราวัณโณมหานาโคโสภคะสามิตังวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหะอันติทิพาปะคิ วิถุจจักขุ เหวะยายสาเตวติปติตา จิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภิยันตา นาคานามาสิ สุปันนโตเขมมาพระสิพุทโธสหาหิวาจาหิอุปหะยันตานาคาสุปนาสารธรรมกสุพุทธัง ชิตาวติหะเถนะอสุตังอสุราทิตาภาตโลวาสเต อิทธิมันโตยสัตติโนกาลกัญชามหามิสมาอสุราเทวคสาเวปจิจิปจิจิ จะปหาราโทมนุจิสห สัทธ ภาริปุตตนังสัพเพเวโรจะมามกา สินหะ หิตวาภริงเนสังราหุตภาทะคารมุงสโมยาธานิพันตันเตภิกขุนังสามิตังวนัง อาโปจะเทวาปัตวีตเตโหวายโยทัทะคารมุงวรุณาวรุณาเทโวโสโมจะยสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนนัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทุสุปนิสาเทวาจันทุมาคูปุริขิตา สุเวยสุปนิสาเทวา สุเวยมาคูปุริขิตา นักขัตตานิปุริขิตวาอาคูมันตวหาสกา วาสุนังวาสโวเสโถสักโกปะคะปุริทโถทะเลเตทะเลหากายาสเพนะนะตวันติโน อิทธิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง อาถาคูสหภูมิเทวาชาลักมะคลีสิริวะหาริหากาจะโรชาชะอุปมาปุปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเรลุลุจิราอาคูอาคูวาสเวสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุตตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคะมหาปาราคะอาคูเทวายสัสสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนวัตเตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง สุกากรุหาอนุนาอาคูเวคณสาสหโอทกตัณหาปาโมคลาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาจหาคารชามิสกายะยะสัตติโนสัทยังอาขาปชมโนโยทิสาภิวสติทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนะโตติโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัตติโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง เขมิยาดุสิตามายากันทกาจะยสัสสิโน สัมผัตตกาจะมานาสิทธาโชติมานาจะอัสวานิมานติติโนอาคูอาถาคูปานิมานิตาทะเลเตทะเลทากายาสเพนะนัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโทธามานาภิกามุภิกุนังสามิตังวนัง เสเถเตเทวนิกายาสเพนะนัตตวันติโน นามวัณเณยะ อาคัจฉุง เย จัญเย สะทิฏฐา สะหะ ปาวุชฌามะขิลัง โอทะกะนัง นะสะวัง ทักเขโครัตตะรัง นาคัญจันทวะ อสิตาสิตัง สุพมมาปปามโตจะ ปุตตาอิทิมะโตสหกะนังกุมาโรติโสจะโสภคะสมิตังวนัง สหพัมมามะโกลนัง สหมัมพามติตานติ อุปปันนโตชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโร ทะเลสละอิสราอาคู เปจะกะวัตติโน เตจะ มัตตะโตอาคาปาลิโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวพัมมะละเคมะละเสนาอภิกามิปัสสะกันสหัสสะมาติยัง เอถะคันทัตถะพันทัตถาราคีนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวปนจิตถะโกจินัง อิทิสัสสะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตัตตามหาสะกัตตังสะลังกัตวานะภาระวังยะถาภวุสโคเมโคยะถายันโตสวิชุโกทะทะโสปาวุสวัตติ สักกุโทอาสยังวะเสตัสสะสัพพังอภิยายะวะขิตวานะจักขุมาตโตมันติยถาสาวเกสารเนระเตมาละเสนาอภิกันตาเตนะถาภิกโว เตจะอภิกัมมะกะลงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาสังคาหิปกามุงเนสันโลมปิอัจยุงสัพเพวิชิสสังฆามาภิรติตายสัตติโนโทตันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ